วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม เรื่องการยินดีเงินและทองที่เขาเก็บไว้ให้นั้น มีคำอธิบายดังต่อไปนี้ เมื่อโยมนำเงินทองมาวางไว้ แล้วพูดว่า นี่เป็นของพระคุณเจ้า ถ้าภิกษุยินดีด้วยจิต ต้องการจะรับเอาด้วยกายหรือวาจา แต่ปฏิเสธว่า นี่ไม่ควร ไม่เป็นอาบัติ เมื่อไม่ทำการห้ามด้วยกายและวาจา เป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์ ไม่ยินดี ด้วยคิดว่า นี้ไม่สมควรแก่เรา ก็ไม่เป็นอาบัติเหมือนกัน ภิกษุถือเอาเอง หรือให้ผู้อื่นถือเอารูปิยะที่ตกอยู่ภายในวัด หรือภายในที่อยู่ของตน ด้วยคิดว่า ของผู้ใด ผู้นั้นจะมาเอาไป ตามรัตนสิกขาบทไม่เป็นอาบัติเหมือนกัน ความจริง บรรดาทวารทั้งสาม ภิกษุห้ามแล้ว ด้วยทวารใด ทวารหนึ่ง ย่อมเป็นอันห้ามแล้วแท้ แต่ถ้าไม่ห้ามด้วยกาย และวาจา ยินดีการรับด้วยจิต ย่อมต้องอาบัติ ก็ในทวารทั้งสอง คือ กายทวารและวจีทวาร มีการไม่กระทำการห้าม ด้วยการกล่าวห้าม หรือด้วยการยกมือห้ามนั่นแหละ เป็นสมุฏฐานของการต้องอาบัติ เพราะไม่กระทำการห้ามที่ภิกษุควรกระทำ ด้วยกายและวาจานั่นเอง แต่ชื่อว่าการต้องอาบัติทางมโนทวารทางใจไม่มีเลย ถ้าหากคนคนเดียวกันวางเงินทองต้องร้อยต้องพัน ไว้ใกล้ๆตัวภิกษุ แล้วกล่าวว่า นี่จงเป็นของท่าน ภิกษุห้ามว่า นี่ไม่ควร เขาพูดว่า กระผมสละถวายท่านแล้ว ก็หลีกไป มีคนอื่นมาที่นั้นถามว่า นี่อะไรครับ ภิกษุบอกคำที่อุบาสกและตนพูดกัน ถ้าเขาพูดว่า ผมจะเก็บให้นะครับ ขอให้ท่านอาจารย์บอกที่เก็บแก่ผม ภิกษุพาโยมนั้นไปยังที่เก็บแล้วพูดว่า นี้ที่เก็บ แต่อย่าบอกว่าจงเก็บไว้ที่นี้ อากัปปิยวัตถุมีทองและเงินเป็นต้น อาศัยวัตถุที่เป็นกัปปิยะตั้งอยู่ ด้วยคำบอกมีประมาณเท่านี้ ปิดประตูใส่กุญแจรักษาไว้ ถ้ามีอุบาสกถือเอาบาตรและจีวรบางอย่างมาขาย เมื่อพูดว่า ท่านจะรับสิ่งนี้ไหมครับ ก็กล่าวว่า อุบาสกต้องการสิ่งนี้ วัตถุเห็นปานนี้ ก็มีอยู่ แต่ไม่มีกัปปิยการก ถ้าเขาพูดว่า ผมจะเป็นกัปปิยการกให้ ขอนิมนต์ท่านเปิดประตูให้เถอะครับ เปิดประตูให้แล้วบอกว่า อยู่ตรงโน้นโยม และอย่าพูดว่า โยมถือเอาสิ่งนี้ แม้อย่างนี้อกัปปิยวัตถุก็อาศัยวัตถุที่เป็นกัปปิยะ และอกัปปิยะตั้งอยู่เหมือนกัน ถ้าเขาถือเอามากเกินไปก็บอกว่า พวกเราจะไม่เอาสิ่งของของท่านจงเก็บเสีย